สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกๆคนและทุกๆโรงเรียนนะคะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์คุณครูพิกุลบอกว่าเด็กๆทุกคนมี ความสุขนั่นเองตอนเช้าเป็นไงคะไม่อยากมาโรงเรียนเลยเพราะว่ามีฝนลงมาโปรยปลายนิดหน่อยทำให้เด็กๆนั้นเป็นไงคะไม่อยากลุกจากที่นอนแต่ตอนนี้เป็นไงนะคะ แดดมาแล้วใช่ไหมคะพระอาทิตย์ส่องแสงให้เรารู้สึกความ อบอุ่นแล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวัน เสาร์และวัน อาทิตย์ เห็นไหมคะเด็กๆก็จะได้ตื่นช้าได้อีกนิดนึงเอาละค่ะพร้อมแล้วเรามาเตรียมเลยเด็กๆบอกว่าวันนี้สนุกกับวรรณกรรมขอการละเล่นของเด็กไทยแม่งูเอ๋ยอีกแล้วค่ะพร้อมแล้วเตรียมค่ะ นักเรียนต้นทางพร้อมแล้วปลายทางพร้อมหรือยังคะ กลุ่มที่หนึ่ง อ้าวห้องครูตาปลายทางพร้อมยังคะ อ้าวคุณครูเจี๊ยบหรือคุณครูอาพรบอกพร้อมแล้วค่ะ อุ๊ย อุ๊ยพี่บอกว่าครูตานั่นเองที่ สะดุด หาไม่เจอว่าอยู่ไหนเอาเตรียมไม่พร้อม วันนี้ให้คะแนนด้วยว่ากลุ่มไหนเต้นได้สวยพร้อมเพรียงกัน มือไม่หลุดจากเอว อ้าวมีคนให้คะแนนแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้มีเกมใหม่ให้ ตอนนี้เรียนก่อนดีกว่าดีไหมคะ จากเมื่อชั่วโมงที่แล้วเด็กๆเรียนวิทยาศาสตร์เป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยกับคุณครู พิกุล คุณครูเห็นผลไม้ น่าทานมากเลยมีตั้ง หลากหลายชนิดคุณครูให้เด็กๆตอบคุณครูดีกว่าว่าเด็กๆชอบผลไม้อะไรมากที่สุดบอกคนละ1ชนิด เดี๋ยวค่ะคุณครูบอกว่า บอกคนละ1ชนิดก็ต้องบอกทีละ ตะโกนได้ไหม ไม่ได้ปลายทางก็บอกว่าหนูกำลังคอยฟังด้วยแล้วหนูก็จะตอบด้วย แล้ว มีกรรมการบอกว่าแม่งูเอ๋ยเมื่อสักครู่นี้กลุ่มไหน ได้พร้อมเพรียงกันแล้วเรียบร้อยที่สุดไม่มือไม่หลุดกันเลย กลุ่มไหนคะ กลุ่มที่สองค่ะโดยเฉพาะสายมือของคุณครูแถวที่1เลยตบมือให้เพื่อนดังๆเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยคนไม่ตบมือเป็นไงคะให้กำลังใจเพื่อนด้วยสิคะเอาใหม่ค่ะ1 2 3เยี่ยมมากเห็นไหมคะเอาละพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วไปทีละคน แต่คุณครูหวังว่าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะที่คุณแม่จะซื้อผลไม้ให้เหมือนกัน ดูซิจะนึกออกไหม
ชมพู่ค่ะ
อ้าวเพื่อนบอกแล้วว่ากล้วยค่ะ
มะม่วง
มะม่วงค่ะ
ส้ม
ส้มค่ะ
สตรอเบอรี่
อะไรนะลูกเดี๋ยวฟังก่อน
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ค่ะ
กล้วย
กล้วยค่ะ โอ้ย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  อ๋อสายพันธุ์กันเหรอคะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมั้งคะ ขอบคุณค่ะ
ชมพู่ค่ะ
ดังๆหน่อยสิคะให้เพื่อนปลายทางได้ยินครูไม่ได้ยิน
ชมพู่ค่ะ ชมพู่ค่ะ
ชมพู่ค่ะ
บลูเบอรี่ ชมพู่
คนต่อไปสิคะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ มาทางนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ อ้าวไปกลุ่มที่ หนึ่งบ้างเพราะกลุ่มที่หนึ่งบอกผมรอนานแล้วนะคุณครู อ่ะ
กล้วย
เอาเก้าอี้ออกให้ครูหน่อยค่ะ
มะม่วง
โต๊ะที่เท่าไหร่เอ่ย โต๊ะที่เท่าไหร่เอ่ย ไม่เป็นไรค่ะ ผู้ชายพูดดังๆหน่อยนะคะ โอเคพอค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พอค่ะไม่ต้องดึงแล้วค่ะ
ที่เราต้องไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่ต้องดึงค่ะไม่ต้องดึง ได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ
สตอ
ครับพอค่ะ คุณครูผิดพลาด ทางเทคนิคเองอ่ะได้เลยค่ะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ครับ
มะม่วง
มะม่วงครับ
มะม่วง
มะม่วงครับ
กล้วยค่ะ
กล้วยค่ะ
ลองกอง
อะไรนะลูก
ลองกองค่ะ
ลองกองค่ะ
กล้วย กล้วย
กล้วยครับ ตัวอ้วนหรือชอบทานกล้วย
แตงโมครับ สตรอเบอรี่ครับ
เอ๊เป็นเด็กผู้ชายแต่ชอบสตรอเบอรี่ด้วย
แอปเปิ้ลครับ มะพร้าวครับ สตรอเบอรี่ ชมพู่ แอปเปิ้ล
เยี่ยมมาก
กล้วย แอปเปิ้ล กล้วย แอปเปิ้ล
ไม่ต้องแล้วลูกกายสิทธิ์ให้ครูลูก เยี่ยมมาก คุณครูผิดเองขอโทษค่ะ พอค่ะพอก่อน เดี๋ยวครูทำเองลูกแหละเด็กๆก็ชอบผลไม้ไปหลายอย่างแล้วมาดูสิคะว่าวันนี้คุณครูนำวรรณกรรมเรื่องอะไรมาฝากเอากลุ่มที่หนึ่งสองตาดู เยี่ยมมากค่ะสั้นๆหาหาปิดตาให้มิดเปิดเปิดปิดปิดแล้วเราจะผิดสัญญาปิ้ง วรรณกรรม เอาใหม่ค่ะวรรณกรรม คืองานเขียน คนเก่งต้องอ่าน เอ๊ะห้องคุณครูพิกุลจะเก่งจริงหรือเปล่าถ้าไม่อ่านเก่งไม่รู้ ไม่เก่งอ้าวอีกครั้งนะคะนั่งตัวตรงๆเสียงจะได้ไพเราะ คนเก่ง